สวัสดีครับ วันนี้มาตามคำขอนะครับ หลายคนถามมาว่าอาจารย์ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ในแต่ละตัวเนี่ยของบริษัทคิงโชบุเนี่ย มีอะไรบ้าง และมันใช้ยังไงบ้าง ดูแลในส่วนไหนของทุเรียนบ้าง วันนี้มาแจกแจงรายละเอียดผลิตภัณฑ์ทุกตัวเลยนะครับ ว่าบริษัทคิงโชบุเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้าง ที่ใช้สำหรับทุเรียนแบบไหนลักษณะอย่างไรบ้าง ตัวที่หนึ่งจะเริ่มต้นด้วยตัวปุ๋ยคิงโชบุนะครับหรือปุ๋ยที่หลายท่านเรียกกันว่าพี่คิงกระสอบสีน้ำเงินตัวนี้นะครับกระสอบสีน้ำเงินตัวนี้ ปุ๋ยคิงโชบุเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากมูลไก่ไข่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมของดิน ไม่มีส่วนผสมของแกลบนะครับผลิตด้วยระบบปิด ซึ่งด้วยเทคโนโลยีระบบปิดเนี่ยมันทำให้คิงโชบุเนี่ยแตกต่างจาก ปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ด ในบ้านเราโดยทั่วไป เพราะอะไรครับ เพราะเราใช้มูลไก่เนี่ยนะครับ สมมุติว่ายกตัวอย่าง ปุ๋ยบ้านเราเนี่ยจะใช้ระบบหมักแบบลานกัน แต่ด้วยคิงโชบุเนี่ยเราหมักด้วยถังไซโลขนาดใหญ่ ซึ่งมีระบบการเติมเอนไซม์ การเติมออกซิเจน บูมจุลินทรีย์ให้ย่อยมูลไก่นี่แหละ ให้ออกมาเป็นธาตุอาหาร เป็นผงเล็กๆ เหมือนเป็นผงไมโลเลย ซึ่งตัวมูลไก่ตัวนี้เราเนี่ยเอามูลไก่สดๆไปเนี่ยใส่ไปร้อย สมมุติว่าใส่ไปร้อยตัน จะได้ออกมาเป็นเขาเรียกว่า output product เนี่ยหรือเป็นผงละเอียดเป็นฝุ่นเนี่ยอยู่ประมาณแค่ สามสิบ ตันเท่านั้นเอง ซึ่งมันทำให้คุณภาพความเข้มข้นเนี่ยสูงกว่ามูลไก่ปกติที่ใช้อัดเม็ด ซึ่งในทางภาษาทำปุ๋ยเนี่ยเราจะเรียกว่าขี้แห้ง นะครับ ตัวนี้เลยได้รับ การรับรอง จากกรมพัฒน์ว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง มีธาตุอาหารรวมกันสูงกว่า เก้า ถึงเขาเรียกว่ามีแรงกำหนดอยู่ประมาณ เก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิงโชบุมีธาตุอาหารรวมกัน เอ็น พี เค รวมกัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่า แล้วก็ยังมีธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน แล้วก็กลุ่มจุลธาตุหรือธาตุเสริมอีกทั้ง หกเจ็ด ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่เป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบทั้ง สิบสาม ตัว มีธาตุอาหารครบแน่นอนสำหรับทุเรียน วิธีการใช้สำหรับตัวนี้ ในทุเรียนเล็กอาจจะใส่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือ เล็กหน่อยก็เริ่มปลูกโรยบางๆไว้ที่โคนประมาณ หนึ่ง กำมือ โตขึ้นมาหน่อย เจ็ด เดือน แปด เดือน เก้า เดือน สามารถใส่ได้แล้ว สามารถโรยใต้ทรงพุ่มได้นะครับ ใส่ติดโคนได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับระบบรากทุเรียนและหมวกรากฝอย หรือรากขนอ่อน เพราะตัวนี้เราได้ดึง เขาเรียกว่าถอดส่วนที่ดึงส่วนที่เป็นอันตรายกับระบบราก หรือจะสร้างความเค็ม ทำเขาเรียกว่าเป็นท็อกซินกับระบบรากเนี่ยเราดึงออกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นหลายท่านจะเห็นว่าปุ๋ยคิงโชบุสามารถใส่ที่โคนทุเรียนได้แบบนี้เลย ทั้งทุเรียนเล็ก และทุเรียนโต ในการป้องกันอารักขา ที่จะเกิดระบบรากเน่าโคนเน่า ซึ่งปุ๋ยคิงโชบุออกแบบมาให้ใช้ร่วมกับไตรโคเดอร์มาในส่วนของ Resistor ได้เป็นอย่างดี นะครับนี่คือปุ๋ยคิงโชบุต้นโตหน่อยต้นใหญ่หน่อยห้าปีหกปีเจ็ดปีสิบปียี่สิบปีใส่ในบริเวณทรงพุ่ม ได้เลยทุกช่วงระยะนะครับเพราะตัวนี้ไม่มีความเค็มของปุ๋ยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นในระยะยอดระยะใบแก่ใบอ่อนใบเพสลาดปุ๋ยคิงโชบุจะไม่ทำลายระบบรากฝอยสามารถใส่ได้ทุกช่วงตามขนาดของอายุของทุเรียน โตหน่อยก็ใส่มากหน่อยทุเรียนประมาณสี่ปีห้าปีสองกิโลครึ่งถึงสามกิโลก็สามารถใส่ไปได้นะครับใส่ในบริเวณทรงพุ่มให้ดำไปได้เลยแล้วก็ปลายทรงพุ่มหว่านไว้นิดหน่อยได้ทุเรียนโตที่มีเสี่ยงที่มีความเสี่ยงจะเป็นรากเน่าโคนเน่าในช่วงฤดูฝนหรือปลายฝนต้นหนาวก็สามารถที่จะใส่ไว้บริเวณโคนนิดหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือแล้วก็โรยด้วย Resistor ตัวนี้ตามได้เลยนะครับอ่ะ พูดถึง Resistor มาแล้ว ก็จะมาพูดต่อ ตัวที่สองผลิตภัณฑ์ของ King Chobu ก็คือในส่วนของ Resistor กระปุกสีน้ำเงินตัวนี้ Resistor ตัวนี้เป็นไตรโคเดอร์มาที่คัดเฉพาะสปอร์ที่แข็งแรง มา เท่านั้นการันตีผลโดย แลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีใบอนุญาตถูกต้องมีเลขที่ทะเบียนถูกต้องความแข็งแรงของเชื้อได้รับการรับรอง ถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตร การใช้งาน Resistor ในแปลงปลูกทุเรียนทั่วไปใช้เพื่อป้องกันกำจัดดูแลในส่วนของเชื้อโรคเชื้อราที่จะเข้ามาทำลายทุเรียนเราไม่ว่าจะเป็นรากเน่าโคนเน่าหรือที่เราเรียกกันว่าเน่าคอดินซึ่งเป็นอาการที่ดูแลยากมากสำหรับทุเรียน ในส่วนของฟิวซาเรียม นะครับพิเทียมแล้วก็ตัวราสีชมพูหรือคอร์ติเซียม ราตัวไตรโคเดอร์มาตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยแก้ไข ได้เหมือนกันทีนี้วิธีการใช้ใช้อะไรครับมีวิธีการใช้อยู่สองวิธีหลักๆด้วยกัน วิธีแรกคือสามารถใช้ Resistor หรือไตรโคเดอร์มาหนึ่งกระปุก ผสมร่วมกับคิงโชบุสี่กระสอบคลุกเคล้ากันนะครับพรมน้ำให้ปุ๋ยคิงมีความชื้นก่อนหลังจากนั้นก็ใช้ Resistor คลุกเคล้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า วัน ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะทำแนวอินทรีย์นะครับเชื้อจะเดินในเม็ดคิงเนี่ยอย่างเต็มสมบูรณ์แบบอย่างแข็งแรง เอาไปหว่านในแปลงปลูกได้เลยหว่านใต้ทรงพุ่มทุเรียนได้เลย ก็จะทำให้ทุเรียนเราเนี่ยลดอาการเจ็บป่วยหรือรักษาดูแลป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของรากเน่าโคนเน่าได้นี่คือในกลุ่มของยาเชื้อ Resistor หรือไตรโคเดอร์มาสูตรเข้มข้นครับ แล้วก็สามารถใช้อีกได้หนึ่งวิธีก็คือในเรื่องของการเอาไปผสมน้ำฉีดพ่น การไปผสมน้ำฉีดพ่น จะมีรายละเอียดการใช้อยู่ที่ข้างกระปุกเรียบร้อยนะครับ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สามารถเอาไปผสมฉีดพ่นในช่วงทุเรียนเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยทางใบไม่ว่าจะเป็นโรคราสนิมราสาหร่ายนะครับหรือแม้กระทั่งฟิวซาเรียมที่เล่นงานกิ่งทุเรียนเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ไปฉีดพ่นทางใบได้เหมือนกัน ในขณะที่มีความชื้นสูงนะครับสามารถใช้ร่วมกับ King Turbo หรือสารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้ โอเคครับผลิตภัณฑ์ตัวที่สาม คือสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งเป็นอาหารรวมครับ เป็นอาหารรวม เป็นอาหารรวมที่ต้องใช้ร่วมกับสูตรสอง ตัวสูตรหนึ่งตัวนี้และตัวสูตรสองตัวนี้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานร่วมกันพร้อมกัน เป็นการออกแบบมาเพื่อให้ทำงานร่วมกันนะครับ ตัวสูตรหนึ่งเป็นในส่วนของอาหารครับ สูตรสองเป็นเรื่องของการสร้างภูมิสร้างความแข็งแรงและป้องกันดูแลในส่วนของเชื้อโรคเชื้อรา เปรียบเทียบง่ายๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ สูตรหนึ่งเป็นอาหารครับ สูตรสองเป็นเรื่องของการบริหารจัดการในส่วนของเชื้อรา เอาล่ะ วิธีการใช้สำหรับสองตัวนี้ ทุเรียนใบเล็ก ใบอ่อน ใบบาง ทุเรียนที่อายุยังเล็กอยู่ ใช้อย่างละ ใช้อย่างละ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นในช่วงเช้านี่คือทุเรียนไม่ป่วย ทุเรียนปกติสำหรับทุเรียนเล็ก ถ้าทุเรียนเล็กป่วย ถ้าทุเรียนเล็กป่วยนะครับ ลดสูตรหนึ่งลงมาเหลือ สามซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และเพิ่มสูตรสองเป็น เจ็ดถึงสิบ ซีซี หรือ สิบห้า ซีซี ถ้าเป็นราใบติด ก็สามารถใช้ถึง สิบห้า ซีซี ได้นะครับ สำหรับทุเรียนเล็กนะ แต่ลดสูตรหนึ่งเหลือ สาม ซีซี เพิ่มสูตรสองเป็น เจ็ด ซีซี สิบ ซีซี สิบห้า ซีซี ได้เลยครับ จะช่วยบริหารจัดการเรื่องเชื้อราได้ดีมากขึ้น แต่ถ้าทุเรียนป่วยต้องเปลี่ยนจากฉีดตอนเช้า มาฉีดเป็นในช่วงเย็นนะครับ เป็นฉีดช่วงเย็นนะ สามารถใช้ร่วมกับ King Turbo ตัวนี้ได้ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น นี่คือสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรหนึ่ง สูตรสอง ถ้าจะใช้กับทุเรียนโต ถ้าจะใช้ร่วมกับทุเรียนโต อัตราส่วนปกติสำหรับทุเรียนไม่ป่วย ทุเรียนปกติก็คืออัตราส่วน สิบ สูตรหนึ่ง สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สูตรสอง สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดในช่วงเช้าปกติสามารถใช้ร่วมกับ King Turbo ได้ ถ้าในในช่วงที่มีฝนตกเหมือนเหมือนตอนนี้เนี่ย King Turbo มีความจำเป็นมากๆ ถ้าทุเรียนป่วยขึ้นมาสำหรับทุเรียนโตจำเป็นต้องสะสมอาหารป้อนอาหารให้ทางใบนะครับ พร้อมกับบริหารจัดการในส่วนของเชื้อโรคเชื้อราทางใบไปด้วย สร้างความแข็งแรงสร้างภูมิต้านทานให้กับทุเรียนไปด้วย ในระหว่างที่ระบบรากยังไม่สามารถหาอาหารได้ ก็ขยับอ่าก็ลดสูตรหนึ่งก่อน สูตรหนึ่งลดลงมาจาก สิบ ก็เหลือ เจ็ด ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สูตรสอง สามารถใช้ได้ถึง ยี่สิบถึงสี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ขึ้นอยู่กับลักษณะอาการป่วยของโรคในจังหวะนั้นๆ นี่คือสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ และอีกตัวหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ King Chobu ก็คือในส่วนของ King Turbo พูดมาแล้วเมื่อกี้ King Turbo เป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่มีความเข้มข้นสูงมาก และสร้างความแข็งแรงให้กับโครงสร้างใบได้ด้วย ที่สำคัญคือจะช่วยให้เข้าถึงตัวเพลี้ยตัวแมลงได้ดีมากขึ้น ในส่วนของ King Turbo นะครับ ตัวนี้ได้รับการทดสอบพี่น้องเกษตรกรหลายคนที่นำไปใช้ ชาวสวนทุเรียนหลายคนที่นำไปใช้ จะรู้ถึงประสิทธิภาพของ King Turbo เป็นอย่างดีว่ามีความพิเศษอย่างไร ใช้ร่วมกันได้ทั้ง King อ่า Resistor ใช้ร่วมกันได้ทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองและตัว King Plus ซึ่งกำลังจะพูดในในหัวข้อถัดไป นะครับนั่นคือในส่วนของ King Turbo อัตราส่วนการใช้ก็จะน้อยมากครับ ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ถ้าในช่วงฤดูที่ไม่มีฝนเป็นเรื่องปกติสำหรับ King Turbo นะครับแต่ถ้าในช่วงฤดูฝนมีฝนอยู่บ้างในช่วงต้นฤดูฝนหรือปลายฤดูฝนหรือในช่วงที่มีหน้าฝนแบบนี้ก็สามารถขยับไปเป็น สิบถึงยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรได้ จะทำให้ยาหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ต่างๆเนี่ยเข้าถึงพืชได้ดีขึ้นเข้าถึงเพลี้ยเข้าถึงแมลงได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับตัว King Turbo ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับก็คือในส่วนของ เค พี หรือ King Top Pro ตัวนี้ ตัวนี้จริงๆเนี่ยมันได้โดนออกแบบมาเพื่อช่วยให้ทุเรียนเล็กเนี่ยได้รับสารอาหารที่ ดีสมบูรณ์และพร้อมครับบริหารจัดการเชื้อราไปได้ด้วยสำหรับทุเรียนเล็กเนี่ยสามารถตักหยอดโคนทุเรียนได้เลยทุก ยี่สิบ วัน สิบห้าถึงยี่สิบ วัน หนึ่ง ช้อน หนึ่ง ซองสามารถใช้ได้ หกสิบถึงหกสิบห้า ช้อนขึ้นอยู่กับปริมาณการตักมากน้อยในแต่ละครั้งนะครับแต่หนึ่งซองขนาดหนึ่งกิโลเนี่ยตักได้หกสิบกว่าช้อนเอาง่ายๆใส่ทุเรียนเล็กได้ครับใส่จนทุเรียนอายุหนึ่งเดือน หนึ่งปีปีครึ่งสองปีสามารถใส่ได้ตลอด และคุณสมบัติ ที่ที่พิเศษและสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว King Top Pro หรือเสือดำที่ได้รับการออกแบบมา ก็คือสามารถเอาไปละลายน้ำทาแผลท็อป สำหรับทุเรียนโตที่มีปัญหาโรคท็อปกินลำต้นกินท่อน้ำเลี้ยงทำให้ทุเรียนเราเจ็บป่วยก็สามารถที่จะใช้ตัวเสือดำหรือ King Top Pro ตัวนี้ผสมร่วมกับยากำจัดมอดกำจัดแมลงต่างๆร่วมด้วยกับเทอร์โบเพื่อไปผสมทาแผลนะครับตัวนี้จะทำให้เนื้อใหม่ เนื้อเยื่อใหม่ที่ได้รับการบาดเจ็บหรือเสียหายสมานตัวได้เร็วมากขึ้น ที่สำคัญคือจะเข้าไปบริหารจัดการเชื้อโรคเชื้อราได้ดีมากขึ้นนะครับนี่คือในส่วนของ King Top Pro ประโยชน์เยอะครับ และตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดจำหน่ายสูงที่สุดในบริษัทเพราะได้รับการตอบรับกับผลสัมฤทธิ์ที่สูงสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนที่นำไปใช้ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวบริหารจัดการเพลี้ยนะครับคือ King Plus ตัว King Plus เป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มบิวเรีย สามารถที่จะเอาไปกำจัดเพลี้ยหอยซึ่งตอนนี้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนหลายท่านจะมีปัญหาประสบพบเจออยู่ก็คือในส่วนของเพลี้ยหอยที่เข้าไประบาดสร้างความเสียหายให้กับทุเรียนเพลี้ยกลุ่มต่างๆในกลุ่มปากดูดตัว King Plus ก็สามารถเข้าไปดูแลได้ซึ่งเป็นเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ไปสร้างความเสียหายวงกว้างได้ ติดต่อกันแล้วก็จะทยอยตายไปเรื่อยๆวิธีการใช้ใช้ หนึ่งถึงสอง อ่าโทษทีครับ วิธีการใช้ใช้ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะละลายน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปใส่ถังฉีดพ่นใช้ร่วมกับ King Turbo ครับเพื่อให้นำพาจุลินทรีย์พวกนี้เข้าไปติดตัว กลุ่มเพลี้ยหรือแมลงต่างๆได้เร็วและถึงตัวได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับเป็นตัวที่ดูแลเพลี้ยหอยและพี่น้องเกษตรกรจะชอบมากในการเอาไปใช้ เพราะผลสัมฤทธิ์ในการกำจัดเพลี้ยต่างๆนะครับไม่ว่าเพลี้ยหอยเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอยไรแดง รวมถึงเพลี้ยไก่แจ้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ วิธีการใช้ต้องนาฉีดพ่นตอนเย็น ไม่ฉีดช่วงเช้า และไม่ต้องเอาไปผสมรวมกับ Resistor นะครับไม่สามารถใช้ผสมรวมกับ Resistor หรือสูตรหนึ่งสูตรสองได้ เพราะจะเห็นใช่ไหมครับว่าตัวสูตรหนึ่งสูตรสองจะต้องฉีดเช้า แต่ในส่วนของ King Plus ในการบริหารจัดการแมลงจะต้องฉีดตอนเย็น ถ้าแมลงเพลี้ยระบาดรุนแรงลุกลาม ตัวนี้สามารถผสมรวมกับตัวเซฟวินแปดห้าได้ หรืออิมิดาได้ หรืออะบาเมกตินได้ตัวไหนก็ได้นะครับ เพราะยาฆ่าแมลงจะไม่ทำลาย King Plus แต่จะช่วยส่งเสริม ถ้าระบาดหนักสามารถที่จะเขาเรียกว่าตัดวงจร โดยสามารถใช้กลุ่มเคมีเข้ามาผสมร่วมกัน และเอา King Plus ไปเขาเรียกว่าคุมดูแลในระยะยาว ก็สามารถผสมรวมกันได้ ซึ่งตอนนี้บริษัทก็จะออกมาผลิตภัณฑ์ใหม่อีกตัว ซึ่งกำลังจะออกมาเร็วๆนี้ รอขึ้นทะเบียนอยู่ก็คือในส่วนของ เค ที Mate ซึ่งหลายๆท่านได้ลองนำไปใช้แล้วนะครับ ในระหว่างที่รอขึ้นทะเบียนผลสัมฤทธิ์ก็สามารถที่จะบรรยายได้ด้วยสรรพคุณของเขาเอง ซึ่ง เค ที Mate ก็สามารถใช้ร่วมกับ King Plus ได้เหมือนกัน นะครับ และถ้าใครที่ต้องการฉีดในช่วงเช้าไม่มีเวลาฉีดในช่วงเย็น ตัวเมดเองก็สามารถใช้ร่วมกันกับสูตรหนึ่งสูตรสองในการฉีดพ่นช่วงเช้าได้เลยนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์โดยรวมของบริษัท King ซึ่งวันนี้ มาตอบคำถามให้แล้ว และก็มาบรรยายคร่าวๆโดยสรุปนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ไม่เข้าใจวิธีการใช้ก็สามารถติดต่อกับผู้จำหน่ายหรือผู้ดูแลในแต่ละภาคของท่านได้เลย สอบถามโดยตรงมาที่เพจของบริษัทก็ได้ นะครับ ก็จะได้รับคำตอบที่กระจ่างขึ้นสำหรับรายละเอียดและวิธีการใช้ พร้อมถึงราคาจุดที่จะจำหน่ายในแต่ละตัวแทนในแต่ละภาคแต่ละจังหวัด แต่ละอำเภอแต่ละตำบลของบริษัทคิงโชบุ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ มาทำคลิปให้แล้วนะ ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวของ King บริหารจัดการวิธีการใช้ในลักษณะไหน โดยรวมอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ